เชฟร้านนี้ฝีมือห่วยแตก จะอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่นอน เพราะที่นี่รวมแต่กุ๊กตัวท็อปฝีมือระดับตำนาน ถามจริงทำอาหารออกมาสภาพเนี่ยได้ไงอ่ะ เพราะมันน่าประทับใจเหมือนคนทำใส่ใจทุกรายละเอียด กินแล้วรู้เลย ไม่มีฝีมือ แต่มีพรสวรรค์พ่วงด้วย พอรสชาติแบบเนี้ยไม่ได้มาจากสูตร แต่มาจากใจ เป็ดปักกิ่งหลอกลวงผู้บริโภค อันเนี้ยของร้านอื่น แต่ของร้านนี้เป็นเป็ดปักกิ่งของแท้ เป็นร้านที่กินแล้วไม่คุ้ม คลั่ง เยาวราชร้อนเป็นไฟแค่ไหน ข้างในแค่แอร์เย็นฉ่ำร้านแม่งโคตรคับแคบ แต่แบบว่าเนี่ยแค่ทางเข้า แค่เราเข้าไปอีกชั้น เหมือนหลุดมาอีกโลกเลย มีทั้งชั้น 2 ชั้น 3 กว้างขวางแถมมีมุมให้วิ่งอีกเพียบ อาหารจีนแดกแล้วไม่อร่อย อย่าเพิ่งปากพ้อยงี้ ถ้ายังไม่ได้ลองที่เหล่าเต๊งเยาวราช อร่อยจริง